ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร มุ่งเน้นให้มีศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรในชุมชน เพื่อให้เป็นจุดถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร และเป็นที่ให้บริการข้อมูลข่าวสารและบริการด้านการเกษตร โดยมีนายยอดอินพลับเป็นเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรมันสำปะหลัง และเป็นแปลงเรียนรู้ต้นแบบให้กับชุมชนและผู้ที่สนใจ มีฐานเรียนรู้ต่างๆด้านการเกษตรดังนี้ ฐานการทำปุ๋ยหมักคุณภาพสูงเพื่อลดต้นทุนการผลิต ฐานการทำบัญชีครัวเรือนเพื่อให้ความรู้การทำรายรับรายจ่ายในครัวเรือนด้วยตนเอง ฐานการเลี้ยงนกกระทา ฐานการเลี้ยงไก่พื้นเมืองและเป็ดไข่ ฐานการเลี้ยงหอยขม เพื่อใช้เป็นแหล่งอาหารในครัวเรือนและจำหน่ายเสริมสร้างรายได้ในช่วงระหว่างรอเก็บเกี่ยวผลผลิตหลัก ผลการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอไทรโยคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการประชุมคณะกรรมการจำนวน สี่ ครั้ง อบรมเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพเกษตรกรผู้นำจำนวน สาม ครั้ง และได้รับการสนับสนุนวัสดุทางการเกษตรเพื่อพัฒนาศักยภาพของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหลักและเครือข่ายรวม สาม ศูนย์ และยังได้รับการสนับสนุนสมุดบันทึกรายรับ รายจ่ายและอุปกรณ์ในการเผยแพร่ข้อมูลการทำบัญชีจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ ได้รับการสนับสนุนอาหารไก่ไข่จากสำนักงานปศุสัตว์ ได้รับสนับสนุนพันธุ์ปลาและพันธุ์กบจากสำนักงานประมง และวัสดุอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพจากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอไทรโยคเป็นสถานที่ศึกษาดูงานจากกลุ่มองค์กรของรัฐและเอกชน ตลอดจนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆหลายหน่วยงานได้เข้ามาศึกษาดูงาน เช่นองค์การบริหารส่วนตำบลโพเก้าต้นจังหวัดลพบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลเสาธงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี และกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มันสำปะหลังหมู่หกตำบลหนองตักยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีแนวทางการพัฒนาของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอไทรโยค ในอนาคตต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนื่องจากมีป่าชุมชนจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ไร่ เป็นต้นทุนทางธรรมชาติเพื่อส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์หวงแหนป่าและยังเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งให้ชุมชนด้วย